เป็นปีที่เราครบรอบ 76 ปี เราเลยได้จัดโครงการประกวดออกแบบโลโก้
FIO on Air
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับองค์การอุตสาหกรรมไม้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ หน่วยงานของเราตั้งมาตั้งแต่ปี 2490 เป็นหน่วยงานที่ทำภารกิจหลักในการดูแลจัดการบริหารป่าเศรษฐกิจพัฒนาประเทศมาอย่างต่อเนื่อง เราก็เป็นรัฐวิสาหกิจหนึ่งที่มีความสำคัญต่อประเทศสำหรับในปี 2566 นั้นนะครับ เป็นปีที่เราครบรอบ 76 ปี เราเลยได้จัดโครงการประกวดออกแบบโลโก้ในวันสถาปนาองค์การอุตสาหกรรมไม้ประจำปี 2566 เพื่อสร้างการตระหนักรู้และประชาสัมพันธ์บทบาทภารกิจขององค์การอุตสาหกรรมไม้นะครับ ตลอดจนให้เกิดการมีส่วนร่วมระหว่างองค์การอุตสาหกรรมไม้กับประชาชนทั่วไป ในการประกวดโลโก้เนี่ยสำหรับปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราให้ความสำคัญที่จะให้ทั้งนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าร่วมประกวดกับเราด้วยโลโก้ที่ส่งมานั้นนะครับก็อยู่ภายใต้แนวคิดสะท้อนให้เห็นถึงภารกิจบทบาทหน้าที่ขององค์การอุตสาหกรรมไม้นะครับตามวิสัยทัศน์ใหม่ของเราคือ สร้างสรรค์สวนป่าเศรษฐกิจเพื่อความยั่งยืน โดยรางวัลชนะเลิศนั้นเรามีรางวัลให้ 5,000 บาท พร้อมเกียรติบัตรรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัล 3,000 บาท พร้อมเกียรติบัตรแล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 พร้อมเงินรางวัล 2,000 บาท พร้อมเกียรติบัตรสำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมโครงการประกวดออกแบบโลโก้ขององค์การอุตสาหกรรมไม้นะครับ สามารถส่งชิ้นงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 และสแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดใบสมัครและรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะครับ ที่ท้ายคลิปนี้นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามคลิป FIO on Air ใน EP ต่อไปด้วยนะคะ